ข่าวเด่นประจำเดือน กศน.อำเภอเขาคิชฌกูฏได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มเบญจบุรพา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดสระแก้ว ห้องสมุดประชาชนจัดโครงการวันรักการอ่าน สอง เมษายน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทย ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด คน ครูกศน.ตำบลทั้ง ห้า ตำบลร่วมกับทีมพี่เลี้ยงสำรวจให้คำแนะนำและความช่วยเหลือแก่เป้าหมายครัวเรือนตกเกณฑ์ยากจน ที พี แมป ตามนโยบายรัฐบาลในการขจัดปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง